ท่านผู้ชมครับในช่วงสุดสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับมจรครับหรือว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับเขาจะจัดงานประสาทปริญญาขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆคืองานมอบปริญญางานรับปริญญากันเนี่ยนะฮะเก้าและสิบธันวาคมนะครับท่านผู้ชมดูตัวเลขคนที่จบนิดหนึ่งแล้วกันนะปีนี้มีนิสิตที่สำเร็จการศึกษา
ค่ะ
สี่พันหกร้อยยี่สิบแปด รูปหรือคนนะฮะก็แบ่งเป็นปริญญาตรีเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รูปคน ปริญญาโท เก้าร้อยเก้าสิบ รูปคนนะปริญญาเอกอีก สี่ร้อยหกสิบเอ็ด รูปคน เพราะว่ามีทั้งพระไปเรียน
ค่ะ
มีทั้งคนธรรมดาทั่วไปไปเรียนกันเนี่ยนะฮะซึ่งทุกปีก็จะมีคนโอ้โหเวลาเขาจัดงานรับปริญญาคนไปกันเยอะมากๆเลย
อืมคึกคักมากนะคะ
ใช่นะฮะปัจจุบันครับมจรเนี่ยมีพระธรรมวัชรบัณฑิตท่านดำรงตำแหน่งอธิการบดีนะฮะก็จะจัดการศึกษาแบ่งเป็นห้าคณะห้าคณะมจรที่เราคิดว่าเออเป็นมหาวิทยาลัยของพระไปเรียนเนี่ยเขาสอนอะไรกันบ้าง
ค่ะ
มีบัณฑิตวิทยาลัยมีคณะพุทธศาสตร์มีครุศาสตร์มีมนุษยศาสตร์ด้วยนะ
ค่ะ
เออแล้วก็มีคณะสังคมศาสตร์แล้วก็มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศและต่างประเทศก็มีสาขาด้วยนะ
อืม
อีกไม่น้อยกว่าหกประเทศนะครับ
ค่ะ
นิสิตเนี่ยประมาณ สองหมื่น รูปคนนะครับที่สำคัญมีนิสิตชาวต่างชาติ หนึ่งพันสามร้อย กว่ารูปคนจาก ยี่สิบแปด ประเทศครับท่านผู้ชมฮะก่อนถึงวันงานอ่ะเอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับมจรหรือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกันก่อนเลยครับเชิญครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงสถาปนาขึ้น เพื่อให้เป็นสถาบันการศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ สถานะปัจจุบัน เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ จัดการเรียนการสอนตามพันธกิจอย่างเต็มรูปแบบ เป็นสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่สี่ พัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา
แล้วในปัจจุบันที่จำเป็นต้องมีการศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ เพิ่มเข้าไปด้วยนะความจริงก็เป็นการสืบสานพระราชนิทานของรัชกาลรัชกาลที่ห้านั่นแหละ ที่ทรงสถาปนามจรให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและ วิชาชั้นสูงคำว่าวิชาชั้นสูงเนี่ยก็ตีความออกมา ในแนวทางเดียวกันทั้งหมดแล้วล่ะว่าเป็นอุดมศึกษาอุดมศึกษาคืออุตตมะหรือว่าสูงสุด ศึกษาคือการศึกษาชั้นสูงสุดเป็นการศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของมจรก็คือจัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ สร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมโดยเฉพาะคำหลัก ก็คือการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเจริญพร เพราะฉะนั้น ก็เป็นการ ให้การศึกษาแก่คณะสงฆ์ทั้งในส่วนพระพุทธศาสนาและก็ศาสตร์สมัยใหม่ เวลาพูดเวลาถ่ายทอดเนี่ยบาง กาละบางเทศะก็จะได้นำเหตุการณ์ปัจจุบัน วิทยาการสมัยใหม่เนี่ยไปผสมผสาน กับหลักพระพุทธศาสนา เอาพระพุทธศาสนามาอธิบายต่อปัญหา สถานการณ์ปัญหาของสังคมปัจจุบัน โดยการประยุกต์บูรณาการเข้ากันและกันมันก็จะเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ เรื่องพระพุทธศาสนากับทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์อะไรพวกนี้นะฮะสสารพลังงาน มันตรงกับหลักไหนของพระพุทธศาสนาอันนี้ก็มีความจำเป็นสำหรับคนที่ ประสงค์จะได้ความรู้แบบผสมผสานอย่างนี้เจริญพร
ผลการดำเนินงานตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นิสิตและบัณฑิตปฏิบัติงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม นิสิตและบัณฑิตของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ปฏิบัติงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม โดยบูรณาการความรู้จากการศึกษาในห้องเรียน สู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาประกอบด้วย งานส่งเสริมและพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง ในโครงการพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา หรือโครงการพระธรรมจาริก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคเหนือ คือ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง และแม่ฮ่องสอน งานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชน ในโครงการค่ายพุทธบุตรและค่ายคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมแก่นักเรียน งานพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร่วมกับคณะสงฆ์ โดยจัดส่งครูพระสอนศีลธรรม หนึ่งหมื่นแปดพัน รูป ไปสอนในสถานศึกษากว่า หนึ่งหมื่น แห่งทั่วประเทศ งานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายในโครงการคิลานธรรมของพระนิสิตสาขาชีวิตและความตาย ภายใต้แนวคิด การเรียนรู้ด้วยการดูแลผู้ป่วยและญาติถึงข้างเตียง เพียงหวังเพื่อให้ผู้ป่วยได้ผ่อนคลายความทุกข์และความเจ็บปวด เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ป่วยและญาติตามโรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด งานพัฒนาด้านเศรษฐกิจชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ซึ่งคณะสงฆ์มอบหมายให้ วิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ดำเนินการฝึกอบรม และส่งพระสงฆ์ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆทั่วโลก การวิจัยและพุทธนวัตกรรม ด้านการวิจัยและพุทธนวัตกรรม เป้าหมายหลักคือ นำผลการวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหา การพัฒนา การทำนุบำรุงรักษาส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงาม การบริหารจัดการโดยเน้นสี่เรื่องหลักคือ หนึ่ง คัมภีร์และหลักธรรมในคัมภีร์พระพุทธศาสนา สอง ประยุกต์หลักพุทธธรรมเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาสังคม สาม การบริหารจัดการองค์กรภายใน และ สี่ การบริหารกิจการคณะสงฆ์ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัย บูรณาการการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมกับพันธกิจอื่นๆ โดยดำเนินการในพื้นที่จัดการศึกษาของคณะวิทยาเขต และวิทยาลัย สี่สิบเอ็ด แห่ง ครอบคลุม สี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ การสืบสานรักษาและต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาแบบสร้างสรรค์ จัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระสงฆ์และประชาชนทั่วไปร่วมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อพัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง
ในแผนพัฒนามหาวิทยาลัยระยะที่สิบสามเนี่ยนะที่จะมาเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนที่รับผิดชอบอยู่เนี่ย ยุทธศาสตร์ที่สี่คือการบริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนาแก่สังคม การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สาม ในสองยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่าเราจะผลักดันกงล้อแห่งธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไปสู่ประชาชนได้อย่างไร เพราะภาระของมหาวิทยาลัยสงฆ์เมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงสถาปนาเมื่อ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ย พระองค์ทรงมีพระราชาเลขาว่าเป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง และเราก็มาแปลงคำนี้ว่าศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่พัฒนาจิตใจและสังคม ใน สองเรื่องนี้อาตมาจึงบอกว่าเป็นสองเรื่องใหญ่หนึ่งคนที่เข้ามาศึกษาเล่าเรียนหรือเข้ามารับบริการหรือเข้ามาฝึกฝนมาอบรมอะไรที่นี่ก็ตามทีเนี่ย ต้องเป็นการฝึกฝนอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง แล้วก็ออกไป พัฒนาสังคม ประเทศชาติ อย่าลืมว่าพระพุทธองค์เนี่ยเมื่อเมื่อตรัสรู้เนี่ย พระพุทธองค์สอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์ ถ้าสอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์เนี่ย ดับที่ไหนก่อนดับที่พระพุทธองค์ก่อนจึงไปสอนคนอื่น เมื่อมาเรียนที่นี่เหมือนกันท่านต้องพัฒนาจิตใจตัวเองก่อน ตามหลักที่เราวางเป็นหลักสูตรไว้แล้วก็ไปพัฒนาคนอื่นแล้วก็พัฒนาสังคมประเทศชาติอาจรวมมวลถึงมวลมนุษยชาติด้วย เรื่องที่สองบุคลากรภายในเนี้ยที่อยู่ในนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ก็ตามหน่วยฝึกอบรมต่างๆก็ตีก็ตามแล้วก็รวมทั้งนิสิตต่างๆก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องมีหน้าที่ออกไปบริการ วิชาการแก่สังคม การบริการวิชาการแก่สังคมนั้นเป็นศัพท์ทางด้าน กระทรวงแต่ว่าถ้าความเป็นจริงก็คือออกไปเทศออกไปอบรมออกไปสั่งสอนนั่นแหละ
อ๋อ พอลูกศิษย์เราเป็นคณะสงฆ์อะนะ
เราเป็นคณะสงฆ์ทำอย่างไร จึงจะช่วยกันเผยแผ่พระศาสนา ให้ได้มากที่สุดการเผยแผ่พุทธศาสนามีความหมายว่าการเอาศีลธรรมกลับไปสู่คนในสังคมในครอบครัว และการเอาศีลธรรมกลับไปให้คนในสังคมในครอบครัวมีความหมายว่านี่แหละคือสันติสุข สันติสุขอย่างแท้จริงทั้งในระดับจิตใจเขาทั้งในระดับครอบครัวเขาและก็ในระดับประเทศชาติ ดับทุกข์เขาให้ได้
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขและก็มีจิตใจที่ อบอ้อมอารี ไม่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 แข่งขันกันจนเกินไปอยู่พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าอย่าอยู่ร้อนมากนักเถอะอยู่เย็นๆกันบ้างอาศัยหลักธรรม จะเป็นประโยชน์เพราะพุทธมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจึงทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไป
เจ้าค่ะ
เผยแพร่กิจกรรมของมหาวิทยาลัยและเผยแผ่หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาจิตใจและบริการวิชาการแก่สังคม ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่อโซเชียลมีเดียและอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ในด้านวรรณกรรมมีการปริวัติและแปลคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาจัดพิมพ์เผยแพร่ การพัฒนามหาวิทยาลัยสู่มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลก มหาวิทยาลัยขับเคลื่อนสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในกลุ่มสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนาหรือจัดการศึกษาวิชาพระพุทธศาสนา ดำเนินงานสถาบันภาษาเพื่อพัฒนาผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ให้สามารถสื่อสารกันได้ทั้งระดับปฏิบัติการทั่วไปและการถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการ ดำเนินงานศูนย์อาเซียนศึกษาเพื่อศึกษาวิจัยศาสนาและวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียน วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่สำหรับประชาคมชาวพุทธทั่วโลก ก้าวต่อไปในอนาคต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจะมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆดังนี้ สนองงานคณะสงฆ์และสังคมอย่างเต็มประสิทธิภาพโดยให้การศึกษาแก่พระสงฆ์ให้มีความรู้ความสามารถในการบริหารกิจการคณะสงฆ์และพัฒนาวัดให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมให้เกิดความสุขสงบร่มเย็นอย่างยั่งยืน วิจัยและสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อการบริการวิชาการและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางเครือข่ายความร่วมมือในด้านการศึกษาวิจัยพระพุทธศาสนา การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับนานาชาติ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มหาวิทยาลัยที่จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ และสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม
เป็นความจำเป็นที่คนเนี่ยมีความรู้ในทางวิชาการเพื่อไปประกอบสัมมาอาชีพแต่ว่าในการประกอบสัมมาอาชีพนั้นเราไม่รู้ว่าการข้างหน้าเนี่ยจะประสบปัญหาอุปสรรคในชีวิตอย่างไร ภาษาพระเรียกว่าโลกธรรมอ่ะลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุขทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับสองด้านของเหรียญก็คือมันพลิกกลับไปกลับมาเพราะฉะนั้น ความรู้สูงแค่ไหนเนี่ยถ้าเวลาประสบปัญหาและจิตใจไม่มั่นคงมันก็ไม่สามารถบริหารจัดการชีวิตได้ แล้วก็ไม่สามารถใช้ความรู้ ไปทำหน้าที่การงานมีประสิทธิภาพเต็มที่ได้จิตใจต้องเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งปริยัติ มีทั้งปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทควบคู่กันไปก็คือในการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นสถาบันอุดมศึกษาทั่วไปหรือมจรเนี่ย เป็นความจำเป็นนะต้องมีทั้งวิคันถธุระคือวิชาการ และวิปัสสนาธุระก็คือวิชากรรมฐานวิชาพัฒนาจิตใจ เพียงแต่ว่าสำหรับคฤหัสถ์ญาติโยมทั่วๆไปเนี่ยวิชากรรมฐานก็คงไม่บังคับว่าต้องนั่งกรรมฐานอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีรูปแบบในการอบรม กล่อมเกลาจิตใจให้มีความเจริญงอกงาม ภาษา พระพุทธศาสนาความเจริญงอกงาม ซึ่งเป็นผลจากการศึกษาเนี่ยเรียกว่าภาวิตกายก็คือมีกายที่งอกงามแล้ว ภาวิตศีลก็คือมีระเบียบมีระบบ ของชีวิตน่ะทั้งทางด้านกายว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นระบบระเบียบเรียกว่าอาสีสี ภาวิตศีล มีจิตใจที่มั่นคงเป็นสมาธิเป็นกุศลเป็นสมาธิแต่เพียงอย่างเดียวเรียกว่าภาวิตจิตก็คือมีจิตใจที่งอกงามแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย มีปัญญาที่กล้าแกร่ง แจ่มใสสามารถแทงตลอดทะลุปรุโปร่งสภาพปัญหาและสาเหตุและบริหารจัดการชีวิตได้เรียกว่าภาวิตปัญญาก็คือมีปัญญาที่เจริญงอกงาม อันนี้เป็นความจำเป็นซึ่งมจรก็ดำเนินทางตามตามแนวนี้